She could be a film star or the big boss, but she's my mom. แม่ก็อาจเป็นดาราหนังได้ครับ แม่เป็นเหมือนมาริลีนมอนโรเลยครับ
โอ้
เห็นไหม
แม่เป็นมาริลีนมอนโรเหรอครับ
เห็นไหม เป็นมาริลีนมอนโร and the big boss or the big boss ครับ เป็นเจ้านายใหญ่
อื
แต่ว่าก็ยังเป็นแม่ของเราครับ
ม แต่คนที่เป็นเจ้านายใหญ่จริงๆคือคนนี้นะครับ
แม่ เหรอครับ
ใช่ครับ
ตำแหน่งไม่ใช่
<laughs>
ใช่ โอ้ยิ้มเลยเหรอครับ ใช่ถูกใจใช่ไหมครับ
ใช่ ครับใช่ครับ
ถูกใจเหรอครับ โอ้
ผมคือ real boss ครับ
ใช่ the boss ครับใช่
อืม อื
She's a super mom
ม อืมอื
เห็นไหม
มอืม
เป็น super mom
อืม
and she makes me laugh a lot.
อืม
She's a super mom and she makes me laugh a lot. ก็คือ
อืม
แม่นอกจากจะเป็น super mom แล้วแม่ก็ยังทำให้ผมเนี่ยหัวเราะได้เยอะเลยครับหัวเราะได้บ่อยๆเลยครับ นี่ดูหน้าแม่สิครับ เห็นหน้าแม่ไหมเห็นหน้าแม่ไหม laugh ไหมโอ้ laugh หรือร้องก็ไม่รู้ครับ I love my mom and you know what? I love my mom and you know what? You know what? ฉันรักแม่ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่า she loves me and she always will ครับ
อื
แม่ก็รักฉันเหมือนกันใช่
ม ใช่ครับ
and she always will แล้วก็จะรักแบบนี้ตลอดไปเลยครับ
ใช่ครับแม่รักทะเลที่สุดเลยครับ
ดูรูปสิครับเห็นไหม
แม่รักทะเลที่สุดเลยครับ
ใช่แล้วครับ จบนิทานเรื่อง My Mom วันนี้แล้วครับ